ตูดมาเลย
ลูกโอ้ยรู้จังเลยโอ
นอนกินนะโอ้้ยอ้วนเอ้ย
นั่น
อ้อนไงจะกัดแล้วไง
ยังไง อ๋อเหมือนเด็กแบบโอ้ ความอ้อน มันนอนตรงนี้เลยหรือว่ายังไง
ลงมา
อ๋อพอถือมาลงมาเลย แล้วมานอนให้เกาเลยอะ
ใช่
โอ้ย
อยู่นี่ไม่ได้เกา
น่าสงสารจังเลย
จอ happy birthday หรือยัง <laughs>
รู้ดูยังไม่ว่างเก่าอ่ะ
คนนั้นได้เกาคนเดียว
โยมไอ้นี่เขาถอยไปโยมลากเขามา
นอนสบาย เอาละ <laughs> เขาไม่ยิ้มให้เหรอ
ยิ้ม
ยิ้มสิ
เหรอ
โยมลากเขามาลากขามาให้ขยับมาใกล้ๆไอ้นี่เลยตื่นเลย
อ๋อเลยแตกเลย
แยกเที่ยวแต่ก็ไม่วิ่ง
ไปวิ่งไงเกาให้ต้อง2 ชั่วโมง
เข้าไปเลย
จะเอาจนหลับเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปสวดมนต์มา แล้วก็จะ
อื
ซื้อนะ
เนี่ยลูกเนี่ยอยู่นี่เอาสองข้างเลย
ยาจุดกันยุงมาฝากท่านประธานจอลงมานอนให้เกาแล้วก็กิน แซ่บๆโอ้โห อ้วนกู ก็สบายเกิน
เนี่ยเห็นไหม
มันเป็นลิงที่มันสบายเกิน
มาลูก โอ้ยหน้ามุดหน้ามุด
โอ้เรากินน่ารักด้วยนะนอนแบบโอ้โห อ้วน
เอามาให้เขากี่ดอก
ไปไม่
ที่มี
มันมาก
โอ้ยอ้วนกูตูดมาเลย
ลูกโอ้ยรู้จังเลยโอ
นอนกินนะโอ้้ยอ้วนเอ้ย
นั่น
อ้อนไงจะกัดแล้วไง
ยังไง อ๋อเหมือนเด็กแบบโอ้
เด็กขาดความอบอุ่น
เออ
อาจารย์หาเมียให้มัน
ยังว่าอยู่แต่หาเมียให้จ๋อ
มันจะหามันยังอยากได้เมียอยู่เหรอพี่ พระอาจารย์
ถ้ามันมี
ฮะ
พระอาจารย์ว่าจอมันกี่ปีละ
นะเราจับมันไม่ได้
มันน่าจะนั่นอยู่นะมันยังช่วยตัวเองอยู่
เออเออเออ
แล้วนี่ตอนที่เราจะออกไปอ่ะเขากำลังชัก
เหรอ
ที่ถ่ายไว้
<laughs>
แต่ถ่ายตอนที่มันชักเสร็จแล้วแล้วมันกินน้ำมันนะ
พระอาจารย์เห็นความโหดมันยังเมื่อวานอ่ะ ตามกินจิ้งจกอ่ะ
เหรอโอ้ย
อาจารย์ฉีกเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
เหรอ อ๋อไอโปรตีน
ไปเอา
ไม่หยด
<coughs> เดี๋ยวจับตุ๊กแกมาให้กินเนาะ
เอาไปเลย
บ้านหนูนะไอ้แมวอ่ะพอมันเข้าจิ้งจกเข้าปากนะ
แล้วเดี๋ยวจุด
หนูงัดออกจากปากเลยนะพระอาจารย์
เหรอ
แต่จอนี่เมื่อวานเห็นอ่ะฉีกเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
ทำไมไม่จับออกอ่ะ
พระอาจารย์เอกอะกะโอ้โอ้สงสารมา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 
เอาไว้ให้แสงใกล้ๆเลย
อ๋อเห็นพบสุขเห็นพบสุข
โอ
ก็เลยลุกนั่ง
้
เห็นพบสุข
ตลก
ไม่กลัว ยุงพี่ยังไม่เห็นยุง
นอนอย่างกับเด็กเว้ยจ๋อเอ
มันก็พึ่ง้อ่ะ
ยเอง
นี่แหละหัวค่ำเนี่ยจุดก่อนดีใช่
จุดเลย มาแบบนี้
เออนะ
พระอาจารย์เห็นที่หลวงตาเชิดอารมณ์ไหมที่ว่าเห็นลูกงูเหลือมอ่ะ แม่มันต้องอยู่แถวนี้นะ
มันหน้าบ้านของตาเชิดใช่ไหม
เฮ้ยเห็นเขียนแต่ไม่โพสต์ลง <laughs> เนี่ยบางที เนาะ
เดี๋ยวพี่วางพี่แสนสองอันเด็
<laughs>
แล้วน้องมองฝนอ่ะ ต่อครับ
เกาก็เลยไม่กินเลยคราวนี้
อืม
เอาคันตรงนี้คันตรงนี้เอา เดี๋ยวนอนเลยลูก
อันนี้มันอย่างควันน้อย
เหรอ
อืม
โยมกำลังจุด
ในเซเว่น
แต่มันนาน2 ชั่วโมง
ยาจุดกันยุงให้จ๋อ ยุงจะไม่กัด และช่วงเย็นหลังจากไปสวดมนต์กลับมา
ประมาณ 5 โมงเนี่ยเริ่มจุดได้แล้วที่ยุงมันออก
แต่ลมมันแรง
อืม
ก็เดี๋ยวจะอุ้มจ๋อไปที่บ้านหนองจานนะคุณผู้ชมนะ
ที่ไหนอ่ะ
<laughs>
ไอ้นั่นน่ะเหรอ
แก้ว
สระแก้วอ่ะ
เห็นบอกโอ้อร่อยเลยกำลังอร่อย
เฮ้ยเอากินต่อเว้ยกินต่อเว้ยอ้วนกู
เดี๋ยวตอนเย็นไปนี่
คือแซ่บแซ่บแซ่บ
ไปตามบนพรม ไปทำอาหาร
บัว ดอกบัวอันนี้มัดเท่าไหร่
กำที่สาม130มั้งยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยป้าจันเขามาส่งให้เมื่อเช้าตี
เหรอ
5
อันนี้มัดที่3เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
กินทีเดียววันนี้
สามมัด
เล่นไป เกือบ500เลยเนี่ย
อืม
เฉพาะดอกบัวเฉย
สามมัดแล้ววันเนี้ยอยู่ตรงข้างกุฏิเหลือสองมัด
เมื่อเช้ากินกล้วยไป8 ลูก
เหรอ
มาจับสบงหลวงตาเชิดขอกล้วย
เอ็นดูเนาะตอนจัดกระบงอ่ะ ใช่ป่ะลูก
นี่ไง กระถาง
เจริญพรญาติโยมทุกคน้ทุกท่าน
โอ
ตอนนี้ท่านประธานจอก็นั่งกินแซ่บๆคุณโยมนะนั่งกินแซ่บ
อร่อยไหมลูก
ๆโดยมีแม่ๆก็มานะ ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปสวดมนต์กลับมา
อืม
แล้วก็แวะนะมานะเกาให้ลูกนะมาซื้อยาจุดกันยุงให้ ไม่จะสบายขนาดนี้กินก็ดี
เออ
ขี้ไม่ต้องล้าง
พี่ก็ไม่ต้องล้างแปดเอาแถวนี้แหละลูกเอ้ย
นั่นแหละ แล้วมีคนเลียตูดให้อีกเอ้ย
นั่น โอ้ ยเนาะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ
แบ่งหน้าที่กันเลย
มีเสียงอื้ออื้ออื้อ
แซ่บ ชอบเวลากินแล้วติดปากเนี่ยเอ้ยมันเด็ก ก็คือนั่ง <laughs> นั่งพิงชิด
โอเค จ้า จ้ามานี่เลยลูก
จ๋า
<laughs>
จ๋า จ๋าลูก
อันนี้วันพระ
ขอ
พี่หรือมันหันมาหาหนู
มันกำลังเพลินอยู่
ไอ้เพลินๆนี่แหละหนูเห็นเพลินๆทุกรอบอ่ะ
กินอร่อยๆคุณโยมนะตอนนี้ก็
ไปดูข้างหลังดิโอ้โหถังแก๊สนี่ดีๆนี่เองนะเนี่ย
นั่งกิน
ลูก
ดอกบัวด้วยนะแล้วก็ให้เก่าด้วย สบายในช่วงเย็นๆวันนี้วันส่งท้าย เดือนสิงหาคม
ใช่
ส่งทุกข์ส่งโศกส่งโรคส่งภัย ส่งสิ่งไม่ดีออกไป นะ
อืม
ให้เห็นแต่รอยยิ้มจ๋อ
ใช่ เรา นะอย่ากระดกกันบ่อยสิจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวระแวงฝั่งนี้มานะ
เออเห็นใจฝั่งนี้ด้วยจ้า
<laughs>
ใกล้ชิดนี่ไม่ใช่จะดีนะจ๊ะ
เจ้าว่าช่วยอะไรไม่ได้นะ
โอ้ยลูกหล่น
น่ากิน แซ่บๆ
มาแล้วยุงเนี่ย
อันนี้คือ
เนี่ย
มัดที่3คุณโยม นะ มัดที่3 มัดหนึ่งจะมีทั้งหมดอยู่10ดอกด้วยกัน
พี่ต้องเปิดพัดลมแล้วนะเนี่ย เปิดพัดลมแล้วมันยุงมาเดี๋ยวเจาะมันก็ขึ้นมาเนี่ย
กิน วันนี้ก็ครบดอกที่30
อืม
จ่ายตังค์กันนะจอนะ
ไม่เพราะมันเขามันเหมือนไม่ได้แล้วเขาบังคับ
เอาพระอาจารย์เดี๋ยวบังคับว่าเขาไปนอนตรงนู้นไง
จุบแซ่บ
ใช่ไหมเปิดเลยเด็ก เปิดเลย
จุบแซ่บ อันนี้ตุ๊กตาของ โยมโบเนาะ ใช่ไหมชื่ออะไร
ใช่ไหม
โยมโบ
แม่จิ๋มใหญ่เอาไปซักกลับมาให้
อ๋อก็ยังว่าเอาแต่มันยังปกติอยู่เลย
ขาวจั๊วเนี่ย
นี่ไงตุ๊กตาของโยมโบ
นี่แหละ
พี่จิ๋มเอาไปซักไง
เอาไปซัก สามตัว
สามตัวน่ะ
ไปเย็บด้วยเนี่ยศัลยกรรมปากตา
อ๋อ <laughs>
ซักให้แล้วกลับมา
ไหนก็ไม่รู้
ก็ผ้านี่เอาไปซักอ่ะลูก
เออ
อืม
แต่ก่อนเป็นขี้เป็ดเลยภาพเบอร์นี้ <laughs> จอขี่แล้วก็มานั่งเว้ย
ใช่ โอ้
จะเหลือเหรอ
ขี้เต็มต้นเลยนะเนี่ยไม่รู้ไปท่าไหนกันมา
ไอโยมได้กอดจ๋อยาง
ไม่ได้ก่อเลยขี้เต็มเลยอ่ะ
โอ้โหตอนนี้หายแล้วไม่มีขี้แล้ว <laughs> ถ้ากอดเสร็จแล้วเราก็จะไปทางไหนกัน แล้วก็จะมองทางนะว่าจะวิ่งไปตรงไหน
แค่ลาก นี่ มันไกลมือนะโยมลากแขนมาเลย
เออ
ใจถึงนะลากเลย
<laughs>
ใจถึงนะลาก
เขาลากยังไงลากเข้ามา
หลับก็ช่าง นะ
ที่เอา
กินแซ่บๆคุณโยมนะ อ้าวไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แย่งนึกว่าแย่ง
ใช่นึกว่าแย่ง
อะไรอ่ะ
เขาเกาให้ดีๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเจ้าวาดอยู่ตรงนี้โอ้นี่เป็นไงแล้ว
เจ้าว่านี่แหละตัวดี
โอ
เจ้าว่าเตรียมใส่เกิดแล้วอ่ะ
้
ตอนเขาหล่นหนูก็หยิบขึ้นเขานึกว่าเขาถึงจะแย่งเขาไง
เออแซ่บๆอ๋อ
นี่
โอ้โหเอามาตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปตรงนู้นก็ได้
หนีกันหมดแล้ว
โอ้โห ไอ้อ้วนเองนี่ก็เนาะโอ้โห
เนี่ยให้อดสักเขตเนี่ย